โดยเฉพาะเวลาที่เราออกทางไปไกลๆเวลาน้ำมันเนี่ยเวลาใกล้จะหมด ซึ่งเรามีผลิตภัณฑ์ ที่จะช่วยช่วย แก้ปัญหาน้ำมัน ในเวลาออกทางไกลๆนั่นก็คือ น้ำมันยี่ห้อPEDRO ซึ่งเป็นน้ำมันยี่ห้อของไทย น้ำมันรถไทยเพื่อคนไทยทุกๆคน
Hello?
Hello, Art.
Yes.
Hi. Um, I, I, I don't have a whole lot of uh, time. Um,
Well, look, let's begin by finding out whether you're using this line properly or not.
uh, Area fifty-one. Um,
Yeah, that's right. Were you an employee or are you now?
uh, I, a former employee. Um, I, I
Former employee.
อ้าวอ้าวลูกค้า ไม่พูดภาษาอังกฤษให้ผมฟังเลยผมมันพูดไม่เป็นนะ คุณมาพูดให้ฟังทำไมเนี่ย อ่าผมบอกให้ว่าคุณมีเสียหายอะไร ไม่ใช่ว่าตอบมาเป็นภาษาอังกฤษนะครับอ่าก็ได้ครับก็ได้ครับเออให้ผมพูดภาษาไทยแต่ผมเนี่ยมันพูดภาษาอังกฤษนะให้ลูก ให้ลูกฉันน่ะมาสื่อสารทันมา ลูกสาวอ่ะ
เออผมไม่ทราบค่ะ ว่าทำไม น้ำมันเนี่ยมันถึงเป็นสีแดงครับออกมาจากเต็มรถเลยนะคะ มันออกมาเต็มเลยนะคะ แก้ไขหน่อย
เออ เออ ไม่รู้เราไม่รู้แหละ จะแก้ไขไงโอ้ เฮ้ยเรื่องมากจริง